ถึงกับกลางคืนมาก็พ่อก็ได้ไปเข้าขวัญลูกว่าพ่อกลายเป็นเสือไปแล้ว ก็ว่านั่นแหละ จะว่าเอาข้าวมาให้พ่อกินแล้วก็ <coughs> ให้วางที่บ้านเลย ไม่ต้องเอามาตรงที่นี้ อีบนบานศาลกล่าวแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นมาก็บนบานศาลกล่าวมาตลอด คนที่เดือดร้อนอะไรก็บนกันมาตลอด
ตาหลวงเดชเทพศักดิ์สิทธิ์นะที่ชาวลาไมนับถือมากนะครับนะ ตั้งแต่โบราณกาลมาแล้วนะครับ สถานที่บริเวณนี้เป็นที่มาของบ้านลาไมนะครับนะ เป็นชื่อพ่อของตาหลวงเดช โต๊ะลาไมนะครับนะ ย้อนไปในอดีตสมัยที่เมืองนครศรีธรรมราชปกครองหัวเมืองต่างๆนะครับ ไม่ว่าพัทลุง ตรัง สงขลา ตอนนั้นมีสงครามเกิดขึ้นนะครับ ทางเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชได้ไปปราบเมืองไทรบุรีนะครับ จริงๆ แล้วไทรบุรีนี่นะมีอาณาเขตมาถึงจังหวัดสตูลนะครับ ไม่ไกลจากพัทลุงนะครับ หลังจากนะหัวเมืองต่างๆนะ ภายใต้การปกครองของนครศรีธรรมราช ไปปราบเมืองไทรบุรีนะครับ ปรากฏว่าชนะ หลังจากชนะแล้วก็กวาดต้อนเชลยมาไปตามหัวเมืองต่างๆ ไม่ว่าพัทลุง ตรัง สงขลา นครศรีธรรมราช หนึ่งในนั้นจะมีโต๊ะลาไมมาด้วยหนึ่งคน โต๊ะลาไม ลาไมนี่ไม่ทราบว่าเป็นอิสลามหรือว่าเป็นพุทธนะครับ ยังมีข้อกังขาอยู่นะ มาอาศัยอยู่บริเวณนี้นะครับ มีลูกติดมาด้วย ต่อมานะ มาตั้งครอบครัวอยู่บริเวณนี้ บ้านลาไม ตำบลวังอ่าง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชนะ หลังจากมาใช้ชีวิตอยู่ก็ได้ลูกอีกหนึ่งคน นั่นคือเดชนะครับนะ นี่คือนะรูปปั้นตาหลวงเดชนะ หลังจากเดชเจริญวัยได้สรรพวิชาต่างๆ มาจากคุณพ่อนั่นคือตาไมนะครับนะ วิชาบังคับเสือ วิชาควบคุมเสือนะ โดยเฉพาะไทรบุรีหรือว่ามาเลเซียนะครับนะ กับเสือนี่เขาจะนิยมนะ นิยมเลี้ยง บ้านเราเลี้ยงช้าง แต่ว่ามาเลเซียจะเลี้ยงเสือนะครับนะ สามารถควบคุมได้ หรือว่าคัมภีร์พญาเสือ สรรพวิชาต่างๆ และตอนนี้หมอเข้มอยู่กับพี่สุพจน์นะครับ ผู้ที่ริเริ่มสร้างศาลตาหลวงเดชนะครับ ที่บ้านลาไมนะครับ สวัสดีครับพี่สุพจน์
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่หมอเข้ม สวัสดีครับ
ที่ไปที่มาของการสร้างศาลาตาหลวงเดชเหล่านี้นะ
ได้ครับ คือที่มาที่ไปนี่คือจากการบนบานศาลกล่าว ความทุกข์ความเดือดร้อน แล้วก็มาบนบานศาลกล่าวเหมือนกับทุกๆ คนที่เขาเคยบนบานศาลกล่าว ไอ้ส่วนตัวผมนี่เคยทำธุรกิจ ช่วงนั้นรู้สึกว่าจะไม่ค่อยดี แล้วก็มาบนบานศาลกล่าว ถ้ากลับไปกรุงเทพฯทำงานต่อเนี่ย แล้วเราเกิดประสบความสำเร็จได้มีเหมือนเพื่อนคนอื่น ก็ได้กลับมาสร้างรูปปั้น แล้วก็หล่อตาหลวงให้แก
อ๋อ พี่สุพจน์เคยตั้งจิตอธิษฐานไว้
ใช่ ใช่ครับ ซึ่งก็อยู่มาวันหนึ่งก็เรารู้สึกว่าเราจะ น่าตัวเองน่าจะว่าพออายุได้กินแล้วก็ได้เดินทางกลับมาบ้าน ก็เลยมาสร้างหล่อตาหลวงเดชให้แก
ตาหลวงเดชเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์นะที่ชาวลาไมนับถือมากนะ ตั้งแต่โบราณกาลมาแล้วนะครับ
ครับ ตาหลวงเดชน่าจะเป็นคนบ้านลาไมเลย แล้วก็มีลูก มีครอบครัว มีลูก มีครอบครัว แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งรู้สึกว่าแกจะ ลูกสาวน่าจะท้องนะครับ
โตลาไมเป็นผู้ที่มีวิชานะ ได้เล่าเรียนมาจากไทรบุรี คัมภีร์พญาเสือ หรือว่าวิชาบังคับเสือ ถ่ายทอดให้เดชนะ หลังจากเดชได้รับวิชาจากโตลาไมซึ่งเป็นพ่อแล้ว ก็ได้เล่าเรียนมีความแข็งกล้าทางวิชาไสยเวทนะครับ จนแปลงกายเป็นเสือได้ ร่างกายทำท่าจะกลายเป็นเสือแล้ว ทางเดชก็กลัวว่านะ เวลาลูกๆ หลานๆ มานะครับนะ ถ้ากลายเป็นเสือแล้วอาจจะควบคุมไม่ได้ อาจจะเกิดอันตรายต่อลูกหลาน จึงบอกลูกบอกหลานว่า ถ้าว่าอยากจะเอาข้าวปลาอาหารมาให้ ไม่ต้องเอามาให้โดยตรงแล้วนะครับนะ ให้ตั้งกลางลานแล้วอธิษฐานถึงเดช แล้วรสอายของอาหารนั้นนะ เดชก็จะได้รับเอง เป็นที่มาของการเซ่นไหว้นะ การเซ่นไหว้อธิษฐานกาดถึงตาหลวงเดช ชาวบ้านเรียกว่าตาหลวงเดช เป็นที่พึ่งทางใจตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน
รู้สึกว่าตอนนั้นเหมือนเขาแหลงว่าเสือนะมันกับคนท้องมันหอมนะ มันหอม ครับ พอมันหอมปั๊บก็แกว่าเดี๋ยวอยู่ไปอยู่ไปแล้วแกกินลูกแก พอแกกินลูกแกก็ให้ลูกเขยไปสร้างหนำไว้ที่ข้างหลัง หลังปากทางเดินสมัยก่อนนะ ซึ่งให้ลูกเขย ให้ลูกสาวเอาข้าวน้ำไปให้ ซึ่งก็อยู่มาวันหนึ่งลูกสาวก็เอะใจว่าไซพ่อไม่ออกมากินข้าว ให้วางไว้ข้างหน้าหนำ ซึ่งลูกสาวก็เดินกลับย้อนไปแลอีกที รู้สึกว่าตอนนั้นก็เห็นเสือออกมาจากหนำอะ ฟังจากคนเฒ่าคนแก่นะครับ
ครับ
ลูกสาวก็น่าจะคิดว่าเสือนะกินพ่อเสียแล้ว ซึ่งก็ตกใจก็วิ่งไปบอกผัวว่าช่วยมาแลที มาถึงก็ไม่พบร่างของพ่อ แล้วก็ไม่พบอะไร ก็ลูกสาวว่าถึงกับกลางคืนมาก็พ่อก็ได้ไปเข้าฝันลูกว่าพ่อกลายเป็นเสือไปเสียแล้ว ก็ว่านั่นแหละจะว่าเอาข้าวมาให้พ่อกินแล้วก็ <coughs> ให้วางที่บ้านเลย ไม่ต้องเอามาตรงที่นี้ อีบนบานศาลกล่าวแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นมาก็บนบานศาลกล่าวมาตลอด คนที่เดือดร้อนอะไรก็บนกันมาตลอดนะครับ ประวัติย่อๆ ที่
การนับถือตาหลวงเดชนี่พี่น้องชาวลาไมนี่ก็รู้จักทั่วหมด จนถึงวงกว้างนะ
วงกว้างครับ
วงกว้าง รู้สึกว่าพี่น้องแถวเทือกเขาบรรทัด
ครับ
หลายๆ พื้นที่จะ
ใช่ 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 ใช่
อธิษฐานจะบนบาน
ครับผม
ตาหลวงเดช
ในตำบลวังอ่าง ตำบลใกล้เคียง อำเภอชะอวด รู้สึกว่าจะตอนช่วงหลังๆ นี่จะหลังจากเราสร้างศาลานี้เสร็จออกมาเลยเนี่ย ข่าวสารจะออกไปกว้างมากขึ้น คนรู้จักมากขึ้น เพราะว่าจุดประสงค์หลักของเราไม่ได้ทำไปในเชิงธุรกิจ ทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ลูกๆ หลานๆ คนผ่านไปผ่านมาได้กราบไหว้บูชา เพราะสมัยก่อนนะมันมีแต่เพียงศาลเล็กๆ อยู่ว่าเนี้ย หลาตาหลวงเดช หลาตาหลวงเดช แต่ไม่ได้มีรูปปั้น ซึ่งพอว่าเราทำตรงนี้ขึ้นมาเสร็จเลยเนี่ย คนผ่านไปผ่านมาเห็นว่า เออ มีหลา มีรูปปั้นเป็นจริงเป็นจังขึ้นมา ครับ ก็คือน่านับถือดูแลแล้วน่าเข้มขลังมากขึ้นครับ
ทราบว่ามีรถผ่านไปผ่านมานี่จะบีบแตรหมดเลยนะ
ทุกคันครับ จะผ่านหลาตาหลวงเดชก็ปีน ปีน ปีนทุกคัน แต่ว่ามาถึงวันนี้ 12 ปี มันจะเกิดการทรุดโทรม เกิดการทรุดโทรม พอเกิดการทรุดโทรมปั๊บก็ชาวบ้านก็รวมตัวกันจะบูรณะศาลาใหม่ ซึ่งก็ได้สร้างเหรียญขึ้นมาสามรุ่น <coughs> ซึ่งมาสามรุ่นก็เป็นขนาด 1 นิ้วนะครับ เนี่ยขนาด 1 นิ้ว 1 นิ้ว
นี่เป็นรุ่นแรกหรือรุ่นไหนนี่
รุ่นนี้เป็นรุ่นสองครับ
รุ่นสองแล้ว
รุ่นสองชื่อรุ่นว่าบัวนาศาลา มีเรื่องขนาด1 นิ้วกับ3 นิ้ว แล้วก็องค์ใหญ่นี่ก็5 นิ้ว ตอนนี้ก็ยังเปิดให้เช่าบูชาอยู่นะครับเปิดให้เช่าบูชาอยู่เพื่อที่จะเอาเงินมา สมทบทุนบูรณะสร้างศาลา หลังใหม่เพราะว่าถ้าว่าปล่อยไปเลยจากสภาพแล้วน่าจะอยู่ได้ไม่นาน ถ้าเกิดทรุดโทรมลงมา
ครับ
ก็เลยเนี่ยรวมกันบูรณะใหม่
ก่อนที่พี่สุพจน์จะสร้างศาลาตาหลวงเดชใหม่เนี่ย
ครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีศาลตาหลวงเดชอยู่ไหมบริเวณนี้
บริเวณนี้เคยมีศาลตาหลวงเดชอยู่สามที่นะครับสามที่ ที่ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกวางตรงนี้แล้วก็มีรู้สึกว่าตอนนั้นมีคนถูกหวย มีคนถูกหวยประสบความสำเร็จเขาก็ได้บนบานศาลกล่าวก็ย้ายจากนี้ขึ้นไปไหว้บนยอดควน ซึ่งหลังจาก อ๋อ ก่อนนั้นขึ้นไหว้ยอดควนก่อน แล้วคนที่บนบานศาลกล่าวอ่ะก็จะพาลงจากโน้นมาลงตรงนี้อีกที่หนึ่ง ตรงนี้เป็นครั้งที่สอง ถึงหลังจากนั้นก็ มีผมกับชาวบ้านบริเวณใกล้เคียง ได้ร่วมมือกันสร้างศาลานี้ขึ้นมาใหม่ ประวัติย่อๆ
การนับถือตาหลวงเดชนี่พี่น้องชาวลาไมนี่ก็รู้จักทั่วหมด
ในตำบลวังอ่าง ตำบลใกล้เคียง อำเภอชะอวด รู้สึกว่าจะตอนช่วงหลังๆ นี่จะหลังจากเราสร้างศาลานี้เสร็จออกมาเลยเนี่ย ข่าวสารจะออกไปกว้างมากขึ้น คนรู้จักมากขึ้น เพราะว่าจุดประสงค์หลักของเราไม่ได้ทำไปในเชิงธุรกิจ ทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ลูกๆ หลานๆ คนผ่านไปผ่านมาได้กราบไหว้บูชา เพราะสมัยก่อนนะมันมีแต่เพียงศาลเล็กๆ อยู่วันนี้ หลาตาหลวงเดช หลาตาหลวงเดช แต่ไม่ได้มีรูปปั้น ซึ่งพอว่าเราทำตรงนี้ขึ้นมาเสร็จเลยเนี่ย คนผ่านไปผ่านมาเห็นว่า มีหลา มีรูปปั้นเป็นจริงเป็นจังขึ้นมา ก็คือน่านับถือดูแลแล้วน่าเข้มขลังมากขึ้นครับ
ถ้าว่ามีรถผ่านไปผ่านมานี่จะบีบแตรหมดเลยนะ
ทุกคันครับ จะผ่านหลาตาหลวงเดชก็ปีน ปีน ปีนทุกคัน
หมอแก้มอยู่กับลุงนั่นนะครับนะ มีประสบการณ์เรื่องวัตถุมงคลตาหลวงเดชนะครับ สวัสดีครับลุงนั่น
สวัสดีครับ
ลุงนั่นเล่านิดนึงแต่ว่าประสบการณ์
ประสบการณ์กับลูกพายลูกแกตั้งปีหน้าคนเก้กันไป ก็รถไปพลิกที่สุราษฎร์ครับ รถราคาเบิ้ล 180,000 เนียนเม็ดไม่เหลือเลยครับ เนียนไม่เหลือเลย ถึงกับคนในรถนั้น ในรถเก๋งนั้น ห้าคนเด็กเล็ก 5 เดือนอยู่คนหนึ่งกัน กับลูกพายผมหนักกว่าเพื่อน กูเดินไม่เจ็บเลยครับ พลิกตลกที่ว่ารถขายซากได้ ราคา 180,000 ขายซากได้ 28,000 ครับ นี่เล่าเป็นความจริง ตาหลวงเดชออกมากลิ้งอยู่ในรถเลย ก็ลูกพายก็ไปถึงครับ พอนี้พอว่าตาได้ครับ เอามือไปกำตาหลวงเดชมาไหว้
ตาหลวงเดชนี่ตอนนั้นห้อยคออยู่หรือว่าตั้งบนหัวรถหน้ารถนะ
อยู่หน้ารถครับ
อ๋อ หน้ารถ
อยู่หน้ารถ
รุ่นแรกนะ
ครับ รุ่นแรกเลยครับ อันนี้เป็น เรื่องจริง
รถพลิกหลายตลบ
หลายตลบคือว่าเนียนเหม็ดเลยรถ คือคว้าตาหลวงเดชมาเลย นี่เป็นเรื่องจริงครับ เพราะผมก็ได้ไป เพราะว่าเขาโทรผมมา ผมก็ไปที่โรงพยาบาลสุราษฎร์เลยครับ
สำหรับเครื่องเซ่นไหว้ตาหลวงเดชนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าไก่ปากทองนะครับ ไก่ปากทองนี่หมายถึงไก่หนึ่งตัว แล้วก็มีทองคำเปลวเอามาปิดที่ปาก นี่เรียกว่าไก่ปากทองนะครับ บางคนก็กลายมาเป็นหัวหมูก็มีนะครับนะ แต่ว่าหลายคนเข้าใจว่าตาหลวงเดชเป็นลูกของโต๊ะลาไม โต๊ะลาไมหมายถึงอิสลามนะครับ เขาก็หลีกไปใช้ไก่ แต่บางคนเขาไม่คิดถึงข้อนี้ เขาก็ใช้หัวหมูในการเซ่นไหว้ เดชจะเป็นใครนะ แต่ว่าพี่น้องชาววังอ่าง ชาวลาไม หรือว่าใกล้เคียงวงกว้างนะครับ นับถือตาหลวงเดชนะครับ เปรียบเหมือนกับเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่พึ่งทางจิตใจครับ นี่คือรูปบูชาของตาหลวงเดชนะครับนะ รุ่น 1 รุ่น 2 นะครับ รุ่น 1 มีประสบการณ์น่าสนใจมากนะครับนะ พี่น้องจะเห็นว่าเวลารถผ่านไปผ่านมานี่จะบีบแตรเสียงไม่ขาดสายทีเดียวนะครับนะ ศาลาตาหลวงเดชอยู่บ้านลาไม ตำบลวังอ่างนะครับนะ พี่น้องขี่รถผ่านไปแทบร้อยทั้งร้อยนะครับ จะบีบแตรทุกคันเลยนะครับนะ นี่คือเหรียญบูชานะของตาหลวงเดชนะครับนะ รุ่นแรกมีประสบการณ์น่าสนใจมากนะ พอรุ่น 2 นะ ตอนนี้กำลังจะบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลานะครับนะ ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวบูชาของพี่น้องลาไมและใกล้เคียงนะครับ พี่น้องสนใจจะร่วมบูชาเพื่อบูรณะศาลาตาหลวงเดชนะ ที่บ้านวังอ่าง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช พี่น้องเข้าติดตามในกลุ่มตาหลวงเดชแจ้งข่าวนะครับนะ เข้าไปในนั้นแล้วพี่น้องจะนะมีช่องทางในการติดต่อ เพื่อได้ร่วมบุญร่วมกุศลในการบูรณะศาลาตาหลวงเดช